nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Evolve ครับเพราะว่ามันมี monster ตัวใหม่เข้ามาแล้วหลายคนก็ request มามากๆเลยนะครับวันนี้ผมจะเล่นให้ดู2ตัวที่บอกว่า2ตัวเพราะมันมี2ตัวพิเศษเข้ามาครับตัวแรกคือ Gorgon ราคาอยู่ที่219บาทนะครับไม่ได้ได้มาฟรีๆต้องเสียตังค์ซื้อนะครับเป็น monster ตัวที่5ของเกมนี้แล้วหน้าตาของมันจะคล้ายๆกับแมงมุมซึ่ง ลักษณะการเล่นหรือสไตล์การเล่นมันจะเป็นแนวแบบซุ่มโจมตี คอยวางกับดักทำ damage นะครับแล้วก็ skill ทั้ง4 skill ของมันเนี่ย skill แรกคือ Web Snare ครับ ยิงใยแมงมุมไปเพื่อทำให้ศัตรูช้าลง Spider Trap ก็คือเหมือนเป็นกับดักแมงมุมอะครับให้ศัตรูเดินมาเหยียบAcid Spit นะครับก็คือพ่นน้ำกรดใส่และ Mimic ก็คือเหมือนเอาใยทั้งหมดอะสร้างเป็นตัวอะไรตัวหนึ่งขึ้นมาครับแล้วเป็นระเบิด control ที่เราสามารถกดให้มันระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ทำ damage นะครับ นี่ก็เป็น skill ทั้งหมดของมันเดี๋ยวจะเล่นให้ดูวันนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือ METEOR GOLIATH ครับเป็น Goliath เวอร์ชันอุกาบาตตกลงมาซึ่งก็เท่ขึ้นครับมีเขาสองเขามีไฟสีฟ้าเป็นเปลวตลอด อยากให้สังเกตครับว่าทุกครั้งที่เขาเคลื่อนที่จะมีเปลวไฟตามมาด้วยซึ่งเท่มากๆนะฮะ เนี่ยพ่นมาเป็นไฟสีน้ำเงินเลยครับแล้วก็ท่าชาร์จนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ พุ่งเข้าไปเป็นแบบ เหมือนอุกกาบาตพุ่งเข้าไปเลยครับอันนี้นี่เท่มากๆเดี๋ยวจะลองใช้ดูด้วย แต่ตัวแรกที่จะเล่นก็คือ Gorgon ครับก็ skill ทั้ง4อันบอกไปแล้วนะครับผมคิดว่าที่มีประโยชน์คือ น่าจะเป็น Acid Spit นะครับเอาไว้พ่นน้ำกรด แล้วก็ จริงๆอันนี้ทำให้ช้าลงก็จำเป็นเหมือนกันนะ1 2แล้วก็ Mimic เอา3ท่านี้มาก่อนครับ เป็นตัวที่ตัวบางเพราะฉะนั้นผมเน้น เรื่อง Armor ดีกว่าครับเพิ่ม Armor ให้เร็วขึ้น 50% เอาล่ะ สำหรับฝ่ายของทาง Hunter นะครับมีตัวละครใหม่มาเหมือนกัน เดี๋ยวจะกดให้ดูนะจ๊ะ ฝั่งนี้เขาจะมี เนี่ยครับ Rogue Wow เข้ามา เหมือนจะเฟี้ยวขึ้นหรือเปล่า ก็คือเปลี่ยนชุดแล้วก็มีเปลี่ยน skill อันนึงนะครับเป็น Poison Dart กันอันนี้ขึ้นมา ตัวนี้ใช้ Healing Burst แต่ว่าถ้าเป็น Rogue เนี่ยจะใช้ Healing Field เลยนะครับคือแม่ง heal ทั้ง field เลยโคตรโกง เดี๋ยวลองเจอมันดูก็ได้ครับแล้วก็ ทางฝั่งนี้ก็จะมี Lennox Torvald อันนี้เป็นตัวเก่าครับ แต่มี Blitz Markov เข้ามาเนี่ยจะไม่ใช่มาคอฟธรรมดาครับ น่าจะโหดอยู่ อันนี้มีแจ็คครับ น่ารักดีครับเป็นเด็กเด็กน้อยดูหน้างงๆแล้วก็ support นี่จะมี เคบอร์ดเหรอมีอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแล้วกันนะครับเล่นในโหมด Hunt นะครับซึ่งเป็นการล่าแบบ basic จริงๆแอบเล่นไปทีนึงแล้วก็แพ้ด้วยนะครับเพราะว่ายังใช้ไม่เป็นบังคับยากจริงๆ คือเขาจะต้องแบบ เขาเหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะคือยิงใยแล้วต้องไปเกาะแล้วก็คอยซุ่มโจมตีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่ารอบนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่คือเราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆอ่ะอาจจะลำบากนิดนึงครับ พ่นน้ำกรดให้ดูก่อนเลยครับ เราจะหลอกมันว่าเรา ไปทางนู้นแต่จริงเราจะมุดไปอีกทางหนึ่ง เราจะมุ่งหน้าไปทางเหนือครับ ที่นี่มีศพของคนอยู่ กินได้เลย ค่อยๆกินไปก่อนครับ กดสเปซตัวนี้จะเป็นการยิงใยครับอย่างที่บอกไปแล้ว พ่นน้ำกรดแล้วก็กินศพซะ เราต้องรีบอีโวให้เร็วที่สุดครับเพื่อความอยู่รอด เอาเฮ้ยเอ้ยตีนก โคตรซวยเลย กินก่อนลูก hunter รู้แล้วแน่เลยว่าเราอยู่ตรงนี้ฮะ ผมไม่สนแล้วครับผมกินก่อน เราต้องรีบไปจากที่นี่ ลัดเลาะไปตามป่าเขาลำเนาไพร พ่นน้ำกรดลงไป แล้วก็กินให้สิ้นซาก ดูเหมือน hunter ยังไม่มานะครับ เราจะยังอยู่ในสงบไปเรื่อยๆก่อน ไอ้เหี้ยรอยเท้าแม่ง ปรากฏตลอดเวลา เฮ้ยแม่งมาแล้วว่ะ เอ้า เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนมันครอบหนีก่อน อย่าให้มันครอบเราได้ครับ ครอบได้เดี๋ยวลำบาก เหมือนดูเหมือนมันก็พยายามจะตามเรามานะฮะ โอ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย ผมอีโวเลยดีไหมวะ กดแล้วด้วยอ่ะ โคตรซวยเลยแม่งมาพอดี ผมเน้นพ่นน้ำกรดให้แรงที่สุดเลยครับ2 1เร็วนัดมันมาแล้วไปเลยลูกระเบิด ระเบิดชักใยของเราครับ ท่าน้ำกรดนี่แรงมากนี่ฮะ พยายามจะไม่ให้มันเข้าใกล้เราได้นะครับ แล้วเลขตัวเบ๊ออกมา นี่นะ พ่นน้ำกรดสิจ้า นอนไปครับหนึ่งตัว เราจัดน้ำกรดให้แรงที่สุดเลยครับ ระเบิด อะไรจ้าจะมาช่วยเพื่อนเหรอจ้า ลำบากหน่อยนะจ้า เราสายต่อครับอ้าวแคปเปอร์ตายแล้วครับ ขอไปเก็บชิวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาบู๊ต่อ คือ skill น้ำกรดนี่แรงมากเลยนะครับ ผมจะเป็นฝ่ายล่าแล้วครับ ดูเหมือนมันจะมาว่ะ ตูม โดนครับ เอาพ่นน้ำกรดครับ อยากตามก็ตามมา เอ้ย เสือกมีมอนตัวใหญ่อยู่ ขอกินหน่อย ตอนนี้ผมต้องการที่สุดก็คือเนี่ยแหละครับ โอ้ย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  จริงๆจะให้ปะทะตอนนี้ก็ได้นะครับ พ่นน้ำกรดครับ อีนี่โดนกินอยู่ ผมจะปล่อยให้มันโดนกินไปก่อนครับ อ้าวมีคนนอนเหรอจ๊ะเด็กๆนอนก็สนุกสิครับ ปล่อยให้มันโดนแดกไปครับ ตานี้น่าจะหมูแล้วเว้ยตายไป2แล้วครับ เมดิกตายแล้วด้วยเดี๋ยวผมไล่ฆ่าเลยครับ กินศพแม่งก่อน ลุยแล้วครับเหลือตัวเดียวครับ ลุยแล้วครับ เอาตรงเนี้ยเอาให้ตายตรงเนี้ย ตูม แอดเซาเดียง อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนครับ หาอะไรอยู่จ้าน้อง เหลือตัวเดียวเหรอคะ ตูม เรียบร้อยไหมครับ ชนะแล้วปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งเหลืออีกตัวนึงว่ะ พ่นน้ำกรดใส่มัน ระเบิด เฮ้ยมันมา2ตัวแน่วะเนี่ย ฆ่า medic ก่อนดีกว่าครับ นอนแล้ว ตัดแล้วครับ ไม่สนใจอะไรแล้ว เรียบร้อย โอ้กว่าจะกดลงครับนี่แค่ Evolve Stage 2 นะครับ จะบอกว่าท่าที่ work ที่สุดคือท่าน้ำกรดนะครับแล้วก็ ท่าระเบิดนะครับซึ่งคือตัวเราเป็นตัวที่ไม่สามารถปะทะตรงๆได้อะเราต้องคอยแบบหนีแล้วทำ damage สอยไปเรื่อยๆ พอศัตรูพลาดท่าเมื่อไหร่เราใส่ครับ นี้จะเป็นการใช้ Gorgon ที่ work มากนะครับ จริงๆมันจะมีอีก step หนึ่งที่แบบ ปีนไปดักบนกำแพงอะไรเงี้ยซึ่งผมยังทำไม่เป็น ยังไม่คล่องดีกว่าถือว่าเป็น monster ที่ร้ายกาจใช้ได้เลยนะครับ Gorgon ตัวนี้น้ำกรดนี่แรงจริงๆเอาล่ะ อีกตัวหนึ่งที่จะเล่นให้ดูวันนี้ก็คือ METEOR GOLIATH นะครับจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Goliath เท่าไหร่แต่ว่ามันเท่ครับแล้วคิดว่า skill น่าจะเปรี้ยวกว่าด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าอะไร work สุดจริงๆไม่ได้เล่น Goliath นานแล้วท่าโยนหิน ท่าพ่นไฟ Leap Smash นี่ก็แรงนะเอาจริงๆ แถมใช้กระโดดหนีได้ด้วยครับเอานี้แล้วกันเท่กว่า <laughs> มันเป็นไฟดีสวย <laughs> เลือกด้วยสาเหตุแบบนี้นะครับ เหมือนกันครับ Armor Regeneration ผมว่า work สุดแล้ว เราจะ customize ทีมให้กับฝ่าย Hunter ด้วยนะครับให้มัน เฟี้ยวๆหน่อย Slim ครับ Lennox หุ่นรบสังหาร ถ้าพร้อมแล้วลุย มาแล้วครับ Meteor Goliath ปะทะ กลุ่ม Hunter ชื่อแค่นั้นเหรอ แค่ <laughs> นั้น มาแล้วครับ น้อง Meteor ของเรา ดู map ก่อนเลยผมจะลงไปที่ล่างซ้ายครับ คลานออกไปช้าๆ ไม่ให้มันหาตัวเราเจอ เราจะคลานไปเงียบๆโอ้ด้านบนครับ ทุบ เรากิน ทุบ ตัวเล็กตัวน้อยทุบหมด โอ้ย ไอพวกเสือพวกนี้นี่ แถวนี้แม่งทางตันว่ะ เอา hunter มาแล้วเหรอ เฮ้ยมันมากันแล้วครับ มันมากันแล้วแล้วผมเสือกไปเหยียบนกอีกเฮ้ยหนีแล้ว พ่นไฟให้ดูเลยฮะไฟสีน้ำเงิน พ่นแล้วเป็นควันเป็นหมอกเลยเนี่ย มันมากันแล้วครับ ใส่จะได้ประทานน่ะช่วงนี้เลย พ่นไฟ อัดเข้าไปครับ นี่เหรอเลนน็อก เลนน็อก พ่นไฟ ก้อนหินครับ ตัวไหนตัวฮิวอะ ชาร์จ พ่นไฟครับเลนนอกเลยจ้าเลนนอกเลยจ้า ทุบเสียหมดอะมึงต่อยเข้าไป อาดครับนอนไปแล้วหนึ่งครับ อะไรของเองวะ Meteor กูตายแน่ โอ้ โห hunter แม่งโหดสัตว์อะ <laughs> แล้วผมจำไม่ได้ว่า trapper ชื่ออะไรครับเวรกรรมจริงๆ คือ ความยากของการเปลี่ยนตัว hunter ไปเรื่อยๆเนี่ยคือผมจะจำชื่อมันไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าต้องโจมตีตัวไหนก่อนนะครับ แล้วตายอย่างอุบาทเลยครับ <laughs> มันเป็นการจบคลิปที่แบบเฮี้ยจริงๆเว้ยเอาละครับ วันนี้ก็ขอจบการต่อสู้ไว้เพียงเท่านี้ก็คือ Goliath จริงๆก็ไม่ต่างกับตัว Goliath ธรรมดานะครับมันแค่แบบมีเอฟเฟกต์ของเปลวไฟขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูตื่นตาตื่นใจขึ้น แต่ที่ชอบจริงๆคือ Gorgon นะครับ ร้ายกาจจริงๆ ก็ยังไงนะครับกลับมาติดตามเกม Evolve ได้ใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาเรื่อยๆจะฝึกใช้ Gorgon ให้ชำนาญกว่านี้แล้วมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เปิด2ประตูเลยครับ ลุ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงวาร์ปได้นี่